ฮ่าฮ่าสวัสดีครับผม Materia วันนี้เรามาอยู่กับ Terraria Expert วี วี เป็น part ที่ สิบสอง นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาตามล่าหาดาบ Terra Blade กัน แล้วก็เคียวดำด้วย วัตถุดิบทุกอย่างนะครับ อยู่ในกิจกรรม Solar Eclipse หรือว่าสุริยุปราคานั่นเอง ซึ่งแน่นอนว่าใน พี ซี แล้วก็ในมือถือมันค่อนข้างต่างกันเยอะนะครับ เดี๋ยวเราจะพูดไปทีละอย่างแล้วกันเนาะ โอเคก่อนอื่นเลย เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนไอเทม buff กันนิดนึงนะครับ เนื่องจากสาย melee เป็นสายที่เสียเปรียบมากที่สุด เพราะว่าจะต้องเอาหน้าไปแนบนะครับ ชุดเกราะก็เลยได้พลังป้องกันเยอะกว่าปกติเนาะ แต่ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ เรายังสามารถที่จะทำยา buff เพื่อที่จะเพิ่มคุณภาพสำหรับการโจมตีเพื่อให้มีสถานะได้ด้วย ก่อนอื่นเลยเราจะต้องมาหา เอ็น พี ซี คนป่าก่อนนะครับ แล้วก็ซื้อ Imbuing Station ไป ราคา เจ็ด ทอง แต่ว่าเรามีแล้วนะครับ ไปใช้อันเก่าดีกว่า ประหยัดไป เจ็ด ทอง หน้าตาก็จะประมาณนี้เนาะ สำหรับของที่เราจะใช้ก็จะเป็นวัตถุดิบที่เราต้องการสถานะนั้นๆนะครับ รวมถึงขวดที่ใส่น้ำด้วย สำหรับขวดที่ใส่น้ำนะครับ เราจะต้องไปหาทรายเอามาเผาให้เป็นแก้ว เอาแก้วมาคราฟให้เป็นขวด แล้วก็เอาขวดมาใส่น้ำที่ไหนก็ได้เนาะ หน้าตาก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ เจ้าตัวนี้มีแววเหมือนจะกวนเรา มันต้องข่วนหน้า โอเค เอา buff Shadow Dodge ออกก่อน อ่า หลังจากที่เราได้แล้วนะครับ อ่ามาพูดถึงไอเทมเพิ่มเติมนิดนึงแล้วกัน สำหรับ buff ที่เราต้องการคือ buff ลดเกราะ ยี่สิบ หน่วย เราจะเรียกตามตำนานของกรีกละกันนะครับ ตามตำนานกรีกเรียกว่าไอกอ ไอกอนี่เป็นของเหลวที่ไหลเวียนในเส้นเลือดของบรรดาเหล่าทวยเทพทั้งหลายแหล่นะครับ ซึ่งเชื่อกันว่ามันเป็นพิษแล้วก็สามารถฆ่าสิ่งมีชีวิตได้ด้วย อ่า หน้าตาก็จะประมาณนี้เนาะ หาได้จาก biome สีแดงหรือว่า biome crimson ที่อยู่ในใต้ดินลึกๆนะครับ มันก็จะมีตัวหยึกหยุยหยึกหยุยนะครับ อารมณ์เหมือนปลาหมึกแล้วก็แมงกะพรุนออกมา ให้เราจัดการมันก็จะ drop เนาะ ต่อไป อ๋อ จะต้องเข้า Hardmode ก่อนนะครับ ไม่งั้นมันจะไม่เกิดเนาะ ต่อไปเราจะเอาสองอย่างนี้มาผสมกันเพื่อให้เป็นขวดนะครับ Flask of Igor ขวดนี้มันจะมีระยะเวลา buff ยี่สิบ นาที การโจมตี melee เท่านั้นนะครับ จะทำให้ติดสถานะลดเกราะ ยี่สิบ อ่า สำหรับของที่ใช้ก็จะเป็นไอกอสองต่อขวดน้ำหนึ่งเนาะ อ่า โอเค เรียบร้อย ต่อไปเราจะไปลุยกิจกรรม Solar Eclipse กันนะครับ ว่าแต่ไปแถวไหนดี ถ้าเรียกแถวนี้นี่เละเทะแน่นอนนะครับ เดี๋ยว เอ็น พี ซี ละลาย อ้อ พูดถึงมือถือนิดนึงแล้วกัน สำหรับในมือถือเวอร์ชั่นปัจจุบันนะครับ ถ้ายังไม่ได้อัปเดตอะไร รู้สึกว่ามันจะไม่มี Solar Tablet เนาะ จะต้องรอให้กิจกรรมเกิดเองนะครับ แต่ว่าใน พี ซี ไม่จำเป็นเนาะ สามารถที่จะเข้าไปในวิหารแล้วก็ craft ออกมาได้เลย เอาเป็นโซนตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้ค่อนข้างเหมาะนะครับ แล้วก็เรามีพื้นที่เดิม เวลาเปิดสวิตช์มันก็จะมีหัวใจออกมาเนาะ เป็นการต่อวงจรไว้ก่อนหน้านี้นานแล้วนะครับ อ๋อ แล้วก็อย่างหนึ่งสำหรับกิจกรรมโซล่าหรือว่าสุริยุปราคาจะเกิดขึ้นตอนกลางวันเท่านั้นนะครับอาจัดไป มา buff นิดหนึ่ง ค่อนข้างแตกต่างกันเยอะนะครับ อย่างเช่นในมือถือกับใน พี ซี นะครับ อย่างเช่นเจ้าดาบ Terra Blade สำหรับ Terra Blade ในมือถือปัจจุบัน เราจะต้องใช้ Broken Hero Sword จำนวน สาม อัน แต่ว่าใน พี ซี ใช้แค่ สอง อันเท่านั้นนะครับ แล้วก็ตัวที่ drop มันก็ต่างกันด้วยสำหรับในมือถือจะ drop จากพวกแฟรงเกนสไตน์นะครับอ่ะเดี๋ยวเคลียร์รอบหนึ่งโอ้โห มองไม่เห็น นี่เยอะเหลือเกิน เยอะเหลือเกิน เอาหน่อย เอาหน่อย เอาหน่อยเจ้าตัวคานนี่มันคานเร็วมาก แต่กรงเล็บเราก็เร็วนะครับแฟรงเกนสไตน์ไหนเอ่ย ไหนเอ่ย อ่า เจ้าตัวนี้แฟรงเกนสไตน์ drop จากเจ้าตัวนี้โอกาสอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ และอีกตัวหนึ่งที่ drop ก็จะชื่อ Swarm เออ ไหนเอ่ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่พวกนี้ ต้องเขียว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  อ่า เจ้าตัวนี้เลยนะครับ นี่นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ โอกาส drop ก็เช่นเดียวกันเหมือนแฟรงเกนสไตน์นะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ แต่ว่าอันนี้เป็นในมือถือนะ ใน พี ซี ปัจจุบันจะไม่ drop จากพวกนี้แล้วนะครับ ไม่ว่าจะฟาร์มยังไงมันก็ไม่ drop มันยกเลิกไปแล้ว มันจะ drop จากเจ้าพวกผีเสื้อกลางคืนแทน ซึ่งเป็นเหมือน mini boss นะครับ ค่อนข้างโหดเอาเรื่องเลย เอาหน่อย เอาหน่อย เคลียร์หน่อย เคลียร์หน่อย กระแทก กระแทก กระแทกเข้าไป อ่า ได้มาแล้วหนึ่งชิ้นนะครับ mini boss ยังไม่มาไม่เป็นไร เราได้เคียวมาแล้วหนึ่งชิ้น เอาพูดถึง Terra Blade ให้จบกันดีกว่า โอ้ มามามานี่เลยเจ้าพวกนี้นะครับ เจ้าตัวนี้เหมือน mini boss เลย ถ้าอยู่ในโหมดทั่วไป อัตราการ drop จะอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าเลือดเราจะหมด เลือดเราจะหมด ใจเย็นพวก ใจเย็นพวก เลือดจะหมด โอกาส drop อยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าในโหมด Expert จะอยู่ที่ สามจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างเยอะ แต่แลกมาด้วยความสามารถของเจ้าพวกนี้นะครับ ปกติในโหมดทั่วไปมันจะอยู่ที่ หกพัน นะครับ เลือด หกพัน แต่ในโหมด Expert นี่เลือด หมื่นสองพัน นะ การโจมตีปกติ damage แปดสิบ ก็จะเพิ่มไปเป็น หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ โจมตีแบบพุ่งชนด้วยความเร็วจาก หนึ่งร้อยหนึ่ง เป็น สองร้อย ต้องบอกว่าค่อนข้างหนักหน่วงนะครับ แต่เราไม่ไหวละ เดี๋ยวเราต้องงัดหน้าหน่อย มี Shadow Dodge มี Shadow Dodge หลบได้ หลบได้ Shadow Dodge โอ้โอเลือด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 เอา เอาเซ เอาเซ เรียบร้อยนะครับ ก็เราจะต้องหาสองอัน เพราะว่าเราอยู่ใน พี ซี เนาะ อ่า เคลียร์ไป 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 Terra Blade ก็หมดแล้วเนาะ ต่อไปพูดถึง หมดยัง น่าจะหมดแล้วสิ ต่อไปพูดถึงเคียวดำ เคียวดำ drop จากพวก Reaper นะครับ เป็นเจ้าตัวลอยๆ ที่ถือเคียวเนาะ หาก่อน หน้าตา หน้าตา ขอเหยื่อหน่อยพวก ขอเหยื่อหน่อย พวกนี้ก็ยิงจัง เลือดก็ไม่ค่อยมีนะครับ มันยิงไม่หยุด ยิงไม่หยุดยั้ง เอาหน่อย เคลียร์หน่อย เคลียร์หน่อย เลือดจะหมดแล้วเนี่ย อ่า ได้เปลือกหอยมาด้วย เปลือกหอยจะทำให้เวลาโอ้นี่ไง Ripper Ripper ตัวนี้เลยที่ลอยไปลอยมาสีดำๆแบบนี้นะครับอ่ะเคลียร์หน่อยเคลียร์หน่อยหลบไปหลบไป เคียวดำ ออฟที่ดีที่สุดจะเป็น Legendary นะครับ ซึ่งอันเดียวพอนะ เดี๋ยวไปออฟเอา drop อันเดียวก็พอแล้ว ต่อไปเราเหลือแค่หา Broken Hero Sword นะครับ น่าจะครบแล้วนะอ่าครบแล้วครบแล้วอ๋อเคียวดำอัตราการ drop อยู่ที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใน Expert ก็จะเป็น สามจุดเจ็ดห้า เนาะ ถือว่าเอาเรื่องอยู่ เอาหน่อย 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 อ่า มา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  มาไล่ของทีละอย่างเลยแล้วกัน ต่อไปจะเป็นเปลือกหอยนะครับ ซึ่งไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะ แต่ว่า drop มาก็เอาซะหน่อยเนาะ เปลือกหอยพวกนี้นะครับ เวลาเราอยู่ในน้ำเราจะกลายร่าง อ่า ลบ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  ขอเคลียร์ทาง เคลียร์ทางหน่อยพวก เคลียร์ทางหน่อยพวก เอ้ย มันต้องอย่างนี้ ใส่เข้าไปเลย เวลาเราอยู่ในน้ำเราจะกลายร่างนะครับ เดี๋ยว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 เคลียร์ก่อน เคลียร์ก่อน เพื่อความชัวร์ว่าเราลงไปแล้วจะไม่ซีบ้องเพ่ง หน่อย โอ้โห ยังเยอะเลยอะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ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 มานี่มานี่ขึ้นมา come on come on come on อ่า Ripper โอ้โห Ripper เยอะอะอยากได้ผีเสื้อกลางคืนมากกว่า ต้องหาต้องสองอันนะครับ แต่ว่ายังไม่ drop เลย ผีเสื้อนี้นานๆมาทีนะ เอ้ย Ripper เยอะ Ripper เยอะ โอเค เวลาเราอยู่ในน้ำมันก็จะกลายร่างเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งเวลาเราเคลื่อนที่ในน้ำมันก็จะปกติด้วยนะ สามารถว่ายน้ำได้เลยนะครับ อารมณ์แบบว่าไปไหนก็ได้ ลอยได้เรื่อยๆเลยนะในน้ำนี่ว่ายอย่างพลิ้วไหวพลิ้วไหว อ่าแล้วก็ไม่มีอากาศหายใจด้วยนะครับ อยู่นานเท่าไหร่ก็ได้ตามที่ต้องการ ค่อนข้างดีนะ เอาไปคราฟรวมกับของอย่างอื่นก็ได้นะครับ จะได้ประหยัดช่องเนาะ โอเค เปลี่ยนคืนก่อน เคียวดำเหรอเคียวดำนี่ก็เอาเอาซะหน่อยนะ เอาซะหน่อยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีออฟเลยไม่ work เท่าไหร่ แต่ก็ดีนะ ติด knockback นะครับ เข้ามากวนเราไม่ได้ นี่คือ damage แบบที่ยังไม่ off นะเนี่ย แต่มันติดอะไรเนี่ย โอ้โห slow ติดสถานะนะครับ option มันนี่ลบ melee speed ใช่ไหมลบ speed ไปกี่เปอร์เซ็นต์ ลบ speed ไป สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้โห นี่ฟาดอย่างหนืดเลยนะเนี่ย เดี๋ยวเจอออฟ legendary รับรองว่า damage ก็มา ความเร็วก็มา work สุดๆ แน่นอน อ่า เข้ามาเข้ามา เหมือนเครื่องปั่นเนื้อเลยเนี่ย โอ้โห ย่อยได้เรื่อยๆ เรื่อยๆ เอา buff หมด เพิ่มแสงนิดนึง โอ้ เยอะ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 โอ้ยสบายเลยเนี่ย โอ้โห ไอ้เจ้าตัวคานนี่มันค่อนข้างเร็วนะครับ มันอาจจะทะลุทะลวงเข้ามาได้ แต่ตัวอื่นนี่ไม่มีวัน อ่า คลิกค้างไว้ได้เลยนะครับ มันเป็นการ auto swing เนาะ ไปไปไปดัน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  ค่อนข้างดีอ่ะ แต่จะดีกว่านี้ถ้ามีเจ้าผีเสื้อกลางคืนนะครับ ไม่รู้มันหายไปไหน ยังไม่ drop เลยนะเนี่ย ขอเยอะๆหน่อยไหมพวก อ่า ถ้ามันไม่ drop สองอันเราจะต้องไปหากิจกรรมมาลงอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่ว่าคงจะไม่อัดยาวขนาดนั้นนะครับ คงจะอัดแค่รอบเดียวแล้วก็ถ้าไม่ drop เดี๋ยวจะเล่นหลังไมค์เอาละกัน เพื่อไม่เป็นการยาวไปยาวไปนะครับ แต่ว่าตัวที่เราต้องการนั้นมาแล้วเลือดเต็มแบบนี้มันต้องเอาหน่อยเปล่า มันต้องเอาหน่อยเปล่า เอาหน่อยเปล่า มาดิ เจอได้ Shadow Dot Shadow Dot ขอหา Shadow Dot ก่อน เอ้ย เอาลงจอด ลงจอด ได้อ้าวบวก บวก จัดไปสิครับ จัดไปสิครับ รออะไรอะรออะไร เอาลงจอด สนามบิน โอ้เดือดเดือดเดือดสนามบินนี้ สนามบินนี้ ไม่ได้ ไม่ได้ ต้องเคลียร์ ต้องเคลียร์ เดี๋ยวพวกนี้มันจะออกมาเป็นตัวเล็กตัวน้อยนะครับ ซึ่งมันจะป่วนประสาทเรามาก เอ้ยเอ้ยเอ้ย drop เปล่า ยัง มันยังดื้ออยู่ มันยังไม่ drop นะครับ นี่ สามสิบเปอร์เซ็นต์เหรอเนี่ย โอ้โห ของโอกาส drop อยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ drop มาแล้วนะครับ แต่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ drop ได้ มันต้องยาวไปยาวไป อ่า เราจะจัดการพวกแฟรงเกนสไตน์ได้ง่ายขึ้นนะครับ ถ้าเราติดพวก banner แต่ว่ายังไม่มี ยังไม่มีจังหวะให้ติดเลยพวก โอ้โห นี่ดีกว่าเคียวอะ อยากจะแวะไป off เคียวก่อน แต่ถ้ากลับบ้านตอนนี้ บ้านอาจระเบิดได้นะครับ พวกนี้ที่มันป่วนบ้านเรายับแน่นอน damage พวกนี้นี่เอาเรื่องนะ เอ้ย เริ่มมา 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 banner เริ่มมาแล้วนะครับ เอาหน่อย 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 โอ้ โอ้ มาอีกอันหนึ่งแล้ว โอเค เยี่ยม อ่า โอ้โห ดูมัน ยังลบ speed เช่นเคยนะครับ ลบ speed สิบหกเหมือนเดิม แต่อย่างอื่นดีขึ้นเนาะ อ่า ใช้ไปก่อน ใช้ไปก่อน มา เอาหน่อย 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 ผีเสื้อกลางคืนน่ะ พวกนี้เราไม่ต้องการแล้วนะครับ เราเน้นผีเสื้อกลางคืนล้วนๆเลยอะ แต่ได้ moonstone ก็ดีนะ อ่า moonstone ก็ดีเช่นเดียวกันนะครับ ได้ยัง ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ โอเคอยู่ โอเคอยู่ เฮ้ย ผีเสื้อล่ะพวก ผีเสื้อไปไหนเนี่ย โอ้โห banner นี่มากันยับยับ banner นี่มากันยับยับเลย สงสัยต้องหาจังหวะแปะ banner แล้วนะครับ เตรียมบล็อก เตรียมบล็อก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเข้ามา อย่าเพิ่งเข้ามา แป๊บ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  โอ้โห มาแล้ว ของที่ต้องการเริ่มมาเยอะแล้วนะครับ แป๊บแป๊บแป๊บ แปะหน่อย แปะหน่อย ชึบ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 โอ้โอ้ไม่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 เดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์ก็ได้ ถ้าพี่จะมาเยอะขนาดนี้นะ เคลียร์ก็ได้ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เราต้องการแพลตฟอร์มเพื่อที่จะแปะตรงต้นไม้นะครับ เอาหน่อย เอาหน่อย ตรงนี้ ตรงนี้ ชึบชึบอ่ะ โอเค เรียบร้อย โอ้เคียวดีกว่า เคียวน้ำแข็งไม่น่าจะได้ใช้แล้วนะครับ เพราะว่าคุณภาพอันนี้สูงกว่าเยอะเลยเนาะ เย็บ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 ขอพื้นที่แป๊บ ขอพื้นที่แป๊บ อ่า ผีเสื้อล่ะ นี่ลืมอะไรปะเนี่ย เราต้องการผีเสื้อนะพวกเนี่ย เออเออเดี๋ยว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 โอ้โห ทำไมแปะได้มั่วขนาดนี้ ทำไมแปะได้มั่วขนาดนี้ ลงไปลงไปลงไปไป อย่าขึ้นมา โอเค แค่นี้เราก็จะมีที่แปะ banner แล้วนะครับ ขอเตรียมแป๊บ ชึบ ชึบไปก่อน อีกนึง ชึบ ติด ติด เออ เรียบร้อย มา แค่นี้ก็เชือดได้ง่ายขึ้นแล้วนะครับ banner โอ้เหลืออีกอันนึง เหลือแฟรงเกนสไตน์ได้ แฟรงเกนสไตน์เหรอ แฟรงเกนสไตน์ได้ เดี๋ยวจัดให้ แป๊บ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 ขอเคลียร์ ขอเคลียร์ เฮ้ย ผีเสื้อนะพวก ผีเสื้อนะพวก เรามาเพื่อผีเสื้อกลางคืนเลยนะ เอ่อ แฟรงเกน แฟรงเกน โอเค เรียบร้อย จะสังเกตได้ว่าเราทำ damage ได้สูงขึ้นนะครับ ฟาดไม่กี่ครั้งก็ตายหมดแล้วเนาะ เอาเคียวเกี่ยวหน้าเลยดีกว่า เดินใส่เลยอย่างเงี้ย เอ้ย โอเค ของไม่เต็มตัว แต่มันยังไม่ drop อ่า ได้ปีกมาอีกนิดนึงนะครับ มันยังไม่จบ ศึกครั้งนี้มันยังไม่จบ แต่ปัญหาคือมันจะหมดนะเนี่ย มันจะหมดกิจกรรมมาแล้วนะครับ แต่มันก็ยังไม่มา มันก็ยังไม่ drop มันก็ยังดื้ออยู่ ขอดูท้องฟ้าหน่อย ขึ้นไปสูงๆ เราจะเห็นลางๆ โอ้ใกล้หมดกิจกรรมแล้วอะ แม่ น่าเสียดาย สงสัยจะต้องอัดหลังไมค์กันต่อนะครับแบบนี้ เอ้ย มันต้อง drop วันนี้นี่ไม่ drop ไม่หลับไม่นอนนะครับ ยาวไปยาวไปแน่นอน ขอหน่อยขอหน่อย วันนี้ต้องได้ Terra Blade มาครอบครองนี่ไง ตัวสุดท้าย แต่มันไม่พอ เราต้องการสองตัวนะครับแต่อย่างน้อยจะได้เห็น scene นะครับ จะได้เห็น scene ที่มัน drop ต่อหน้าต่อตาอะไรประมาณนี้ใช่ไหมแป๊บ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 ขอขอเลือดหน่อยขอเลือดหน่อย โอ้โห มันมาเยอะอะไรขนาดนี้นะฮะ ผีเสื้อมันจะมารอบละแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวตัวเล็กตัวเล็ก ตัวเล็กตัวน้อยเกิดจากการวางไข่ของมันเนาะ โอ้โห เต็มพื้นเลยอะไม่ได้เคลียร์ไง ไม่ได้เคลียร์ไง เอาหน่อย เอาหน่อย เลือดเยอะ เลือดเยอะ เอาหน่อย เอาหน่อย เออ มาดิ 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 เลือดไม่ลดอ่ะ โอ้โห เก๋าไม่เก๋า กินเกาเหลาไม่จ่าย ล้างจานแทน <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยว มาหน่อย มาหน่อย เออ เลือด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  ไม่เอาสิพวก ไม่เอาสิพวก เอ้ย มันต้อง safety first safety first นะรู้จักไหม มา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 ตามมา ตามมา อ่ะเรามีเลือดแล้วนะครับ มีเลือดแล้ว โอ้โห สดซ่า สดซ่า สดเซียน เกียนทุกจังหวัด โอ้โห มันไม่ drop ไง โอ้โห หมดกิจกรรม โอเค สรุปว่ามัน drop จากเจ้าพวกผีเสื้อกลางคืนนะครับ อ่า โอเค ไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวไปหา item เพื่อได้กิจกรรมอีกรอบนึงแล้วกันนะครับ งั้นก็เดี๋ยวมาเจอกันตอนที่ของครบเนาะ จะได้ craft ดาบ Terra Blade กัน กับกับกับฟาร์มซ่อมมาเรียบร้อยแล้วนะครับ จะว่าไปพูดเสริมนิดนึงแล้วกัน จำไม่ได้ว่าพูดไปหรือยังนะครับสำหรับใน พี ซี ถ้าอยากจะเจอเจ้าตัว Reaper แล้วก็เจ้าตัวผีเสื้อกลางคืน จะต้องจัดการบอสเหล็กให้ครบทั้งสามแบบก่อนนะครับ ไม่งั้นมันจะไม่เกิดเนาะ แล้วก็ผีเสื้อกลางคืนในมือถือปัจจุบันยังไม่มีนะครับ ต้องรออัปเดตไปเรื่อยๆเนาะ โอเค อย่างที่บอกไปสำหรับในมือถือจะต้องใช้ Broken Hero Sword สามอันนะครับ แต่ว่าใน พี ซี ใช้สองเนาะ งั้นเรามาลุยกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นเลยทั้งตีเด็กระดับสองวางเข้าไป อ่า เริ่มจากการ craft ดาบ Excalibur ก่อนละกัน แล้วก็ดาบ Night Edge ที่เราหามาก่อนหน้านี้นะครับ เป็นการรวมตัวกัน สี่ ดาบ ระหว่างดาบลาวานะครับ ดาบ Hellstone เนาะ แล้วก็ดาบมุรามาสะใน dungeon ปราสาทนะครับ อยู่ในกล่องทองเลย จะให้กุญแจทองในการไขนะครับ กุญแจก็หาได้จากพวก monster ในปราสาท แล้วก็สลามม่วงๆเนาะ แล้วก็แล้วก็ดาบใน jungle นะครับ เป็นดาบที่ได้จากพวกอุปกรณ์ใน jungle ทั้งหลายแหล่ อันสุดท้ายก็จะเป็นดาบใน biome Crimson หรือว่า Corrupt ก็ได้นะครับ มันจะกลายเป็น Night Edge เนาะ ต่อไปเราจะเอาดาบ Night Edge มาผสมกับนี่เลย Broken Hero Sword มันก็จะกลายเป็น True Night's Edge นะครับ Night Edge ที่แท้จริงอะไรประมาณนั้น ตามด้วย Excalibur ก็ทำเช่นเดียวกันนะครับ ก็จะกลายเป็น True Excalibur ต่อไปสำหรับในมือถือจะต้องหา Broken Sword อีกอันหนึ่งเอามารวมกันเพื่อจะกลายเป็น Terra Blade นะครับ แต่ว่าสำหรับใน พี ซี ไม่จำเป็นนะครับ ชาว พี ซี สามารถผสมได้เลย โดยใช้ทั้งตีเหล็กนะครับออกมา เป็น Terra Blade นะครับ เป็น Terra Blade ที่ไม่มีความสุข unhappy โอ้โห what the heck นี่มัน op อะไรกันเนี่ย เราจะเอามา op ใหม่กันนะครับ op ที่เราต้องการก็คือ Legendary อ่า แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาลองด้วย เอาจะว่าไปเคียวดำเอาไป op Legendary มาแล้วนะครับ บอกเลยว่าแอบใช้ไปนิดนึง เพลินสุดๆ ดีมากๆเลยนะครับ ถือว่า peak สุดๆเลย Legendary มา มาด้วยความรวดเร็วใช้ไปไม่กี่กระตังนะครับ มันคุ้มค่าสุดๆ โอเค มาดูคุณภาพของเคียวดำกันก่อนดีกว่านะครับ เริ่มจากอันนี้ลอง damage ได้ไหมอ่ะ ลอง damage เลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้เรายังใส่อุปกรณ์ทุกอย่าง ตามนี้เลย เป็นชุดไทเทแล้วก็ของเครื่องประดับตามนี้ แต่ว่าทุกชิ้นยังเป็นป้องกันสี่อยู่นะครับ ก็เดี๋ยวถ้ามีเวลาไม่แน่ใจว่าจะทำรวมเป็นท้ายคลิปหรือว่าคลิปแยกเนาะ จะมาทำคลิป test damage กันนะครับ ว่าระหว่างเซตนี้ที่เป็น damage สี่เปอร์เซ็นต์ทั้งตัวเลย หรือว่า melee speed จะเร็วนะครับ melee speed จะ damage แรงกว่ากันนะครับ melee มันเร็วกว่าอยู่แล้วแหละนะ แต่อันไหนจะแรงกว่ากันเดี๋ยวได้รู้กันนะครับ อ่ะ มา test ก่อน สองเป้าหมาย อืม มันแคบไปอ่ะ ไป test ตรงอื่นดีกว่า ตรงนี้มันแคบไปนะครับ วางได้ไม่ครบเป้าหมาย เราจะได้ดูว่ามันโดนกี่ target แล้วก็แต่ละ target โดน damage เท่าไหร่ ดี พี เอส ก็บอกอยู่แล้วนะครับ ด้านขวาจอเนาะ แปะไปห้าตัว น่าจะโดนไม่ครบหรือเปล่า อ่ะ ถ้าอย่างนี้ อย่างนี้นี่ทะลุหลอดแน่นอนนะครับ โดนทุกเม็ด ดี พี เอส ตรงนี้เลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวขอรัวสักนิดหนึ่ง โดยที่เราไม่ใช้ buff อะไรเลยนะครับ เอาแบบว่าปกติพื้นฐาน อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ถึง สองพัน นะครับ แล้วแต่ว่ามันจะคีหรือเปล่า ไปดู damage กันดีกว่า damage อยู่ที่ แปดสิบห้า นะครับ อัตราการคีอยู่ที่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นี่คือเคียวดำ ค่อนข้างเดียวเรื่อง ข้อดีมันก็คือทะลุบล็อกด้วยนะครับ สามารถที่จะโจมตีทะลุโดยที่ไม่สนใจว่าจะมี object อะไรขวางอยู่หรือเปล่า อ่า แล้วต่อไปถ้ามันมีสอง target ล่ะ สอง target แบบทะลุ อันนี้มันจะทะลุไปนะครับ โดนแค่สองครั้ง ดี พี เอส ก็เลยเหลือ ห้าร้อย เนาะ ถ้าเราปาไปกลางๆ มันจะไม่โดนเป้าหมายตรงนี้นะครับ ทำให้เสียเวลาแล้วก็หายไปเนาะ ดี พี เอส ก็เลยลดเหลือประมาณ หนึ่งพัน นิดๆ อ่า โอเค ต่อไปถึงช่วงเวลาของ Terra Blade นะครับ อันนี้นี่ peak แน่นอนนะบอกเลย โอเค เราจะลองแบบ ห้า target ก่อน ไปไม่ถึงเลยครับ ไปไม่ถึง โดนแค่สาม target ถ้างั้นไม่มีผล เอาออก ยังไงก็ได้แค่สาม target นะ ถ้าเรายืนตรงกลางล่ะ อ้าว ลองทั้งทีมันต้องลองให้ครบ อ่า สนามรบมันต้องลองให้ครบ โอ้โห แบบนี้ แบบนี้ทะลุแล้วก็ปลายดาบโดนด้วยนะครับ โอ้ อันนี้ อันนี้น่าจะทำ ดี พี เอส ได้สูงสุดแล้วเนาะ มาดู ดี พี เอส กัน อย่างที่เห็นนะครับ มันจะแกว่งประมาณ สองพันแปดร้อย ถึง สามพัน เพราะว่าอัตราการคีมันค่อนข้างแกว่งนะครับ ต่อไปเอาแบบระยะไกลล่ะ โดยที่ไม่โดนตัวดาบ โดนแค่ object ที่มันพุ่งออกไปนะครับ ก็ยังแรงอยู่นะ อยู่ที่ประมาณ สองพัน เลยทีเดียว อืม โอเค ถ้างั้นเอา target ออก เหลือแบบเป้าหมายเดียวนะครับ อย่าลืมว่านี่ออฟป้องกันนะเนี่ย ถ้าเป็นออฟ damage น่าจะหนักหน่วงกว่านี้นะครับ ถ้าเรายืนทับเลย อ่ะ เป้าหมายเดียวระยะไกลก่อน เหลือประมาณ ห้าหกร้อย นะครับ ถ้าปลายดาบด้วย ก็ช่วยได้นิดหน่อยนะ ขึ้นมาประมาณ เจ็ดร้อย โอเค test damage เรียบร้อยนะครับ ค่อนข้างน่าประทับใจเลยทีเดียว งั้นเดี๋ยวเราไปหาหัวใจเพิ่มดีไหม หาหัวใจเขียวเพิ่มนิดนึงแล้วกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้เลือดแค่ สี่ร้อย เอง เราจะกระโดดไป หกร้อย ดีกว่า อ่า แต่ถ้าเราหาครบจะได้ ห้าร้อย นะครับ เราจะต้องกินยา buff เพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่เลย มันก็จะกลายเป็น หกร้อย เนาะ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเตรียมของที่หนึ่งแล้วมาเจอกันที่ jungle ละกันนะครับ เพื่อความรวดเร็ว ไปเดินเล่นใน jungle กันนะครับ หาหัวใจกันสักนิดหนึ่งดีกว่า ก่อนที่จะจากลากันไปในค่ำคืนนี้นะครับ เอาสักกี่ดวง ขอสักห้าดวงได้ไหม ห้าดวงจะแจ่มมากเลยนะครับ โอ้โห แต่ห้าดวงนี่ไม่รู้เมื่อไหร่จะเจอนะ เอาสักนาทีดีกว่า สัก หกเจ็ดนาทีละกันนะครับ เพลินๆเพลินๆไปเรื่อยๆ ยานิดหน่อยไม่เอา เงินเหรอ อื้อหือ เงินนี่ใช้ออฟไปนิดเดียวเองนะครับ ยังไม่ค่อยขาดแคลน ยังพอดูดีมีกระตังอยู่ อ่ะ เดี๋ยวเราไปทางซ้ายกันดีกว่า เอ้ย ได้ของดีมาทั้งที มันต้องเอาหน่อย อ่า ค่อนข้างรัวนะครับ อ๋อ จะว่าไป โอ้ ได้มาดูหนึ่งแล้ว จะว่าไปที่บอกว่าจะทำเป็น test ดูว่า damage กับ melee speed อันไหนดีกว่ากัน เดี๋ยวจะแยกทำคลิปละกันนะครับ เนื่องจากถ้าเราเอาพวกนี้ไป off damage แล้วนะครับ เพสเซตต้อง off speed โอ้โห ไม่ไหวอะ ค่อนข้างเปลือง เดี๋ยวจะไปหาของแบบนี้อีกเซตหนึ่งแล้วกันนะครับ อาจจะไม่เอารองเท้า เพราะว่าทำรองเท้าอีกอันนึงมันเสียเวลาไปเนาะ อาจจะเอาแค่อย่างอื่นที่มันไม่มีผลนะครับ อย่างเช่นปีกก็จะเอาปีกแบบอื่นเนาะ ขอแค่ดู op แล้วกันว่ามัน work หรือเปล่า ก็เดี๋ยวทำคลิปแยกแล้วกันนะครับ จะได้ดูอะไรมันแจ่มกว่ากัน จะได้ใช้กันยาวๆเนาะ โอเค ตอนนี้เราโอ้ใครยิงกันยิง เราได้มาสองดวงแล้วนะครับ แบบค่อนข้าง easy รอบนี้เจอง่ายแฮะ อ่ะ ไหนๆก็เจอแล้ว ลงไปเช็คยังเนี่ยจำไม่ได้แฮะ ของมีหมดแล้วนะครับ เอาไปนิดนึงแล้วกัน โอเค เราไปเราไปเราไป มี Terra Blade และอะไรก็ดีนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะเสียงดัง อ้าว มาแล้วสามเม็ดด้วยความ easy รอบนี้ที่หาเจอไวนะ ไหนเอ่ย มีอีกไหม แล้วก็แน่นอนนะครับ งานประจำของเราก็คือการเดินเลย ใช่เลย เดินเลยทุกทีเลย ทุกซีรีส์นี่ไม่ต้องห่วงนะครับ เดินเลยแน่นอน อ่า มีปืน drop ปืนมาก็ไม่ได้ใช้นั่นสิ ไม่ต้อง drop ก็ได้ ไม่ต้องเชือดก็ได้ ไม่จำเป็น อ่า มันเกิดอะไรเยอะแยะเนี่ยพวก มีไหมมีไหม เรามีคาถาวาร์ปนะครับ แต่ว่าน่าจะยังไม่จำเป็น แถวนี้ไม่มี อ่ะ ไป ลงล่าง อ่ะชึบ กล่องนี้เปิดแล้วจำได้ จำได้เลย ด้านล่างยังมืดตื้ออยู่นะครับ ถ้างั้นก็ โอ้ใจเย็น ใจเย็นดี ใจเย็นดี แรงกว่าเยอะ แรงกว่าเยอะ แหมอย่างนี้ค่อย work หน่อยนะครับ รับรองว่าทุบบอสหน้าสั่นอย่างแน่นอน และความเร็วในการขุดนี่มันอะไรกัน อ่า มันเกิดจากการที่เรามีที่ขุดค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็เรามีนี่เรากินยาขุดด้วยนะครับ เอาหน่อย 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 แร่เขียวก็ขุดได้นะครับ ธรรมดาที่ไหนเรา แร่เขียวก็ขุดได้แต่ไม่รู้จะเอาไปทำไม ทิ้ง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  แร่เขียวก็เก็บไว้นิดนึงแล้วกันเผื่อใช้ เผื่อใช้นะครับ เราอาจจะทำเซตป้องกันนะไม่แน่ไม่แน่ ไม่รู้ว่าจะทำหรือเปล่านะครับสำหรับเซตด้วงดูก่อนดูก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไงนี่ไงมาเยอะเหรอ ข้อดีมันอยู่ตรงนี้นะครับ มันสามารถที่จะทะลวง object ไปได้เลย โดยที่ไม่สนใจว่าจะมีตัวอะไรอยู่หรือเปล่า ว่าจะเกะกะอะไรแค่ไหนยังไง อยู่ด้านล่างใช่ไหม ฟาดได้ Terra Blade ทำไม่ได้นะครับ แต่ว่าเคียวดำทำได้ โอ้โห แล้วมีของสองอย่างนี้พร้อมกัน มีของสองอย่างนี้พร้อมกันนี่คือสุดๆนะครับมาลุ้นกันดีกว่าว่าตัวนี้เป็น mimic หรือเป็นอะไร เดาสิเดา เดาสิเดาว่ามันคืออะไร อันนี้ไง ไม่ต้องเข้าไปก็จัดการได้นะครับ อะไรจะ easy ขนาดนั้น โอ้โห เอา mimic แล้วแหละ mimic แล้วแหละ ถ้าพี่จะยืนต่างระดับขนาดนี้มันไม่ปกติแล้ว มันต้อง mimic แน่นอนนะครับ แล้วก็มี buff ลดก่อนด้วย โอ้โห อะไรจะสะดวกสบายขนาดนี้ โอ้ drop มาแล้ว drop มาแล้วไม่ได้ใช้ด้วย อ่ะ เก็บไว้ก่อนละกัน ทิ้งทิ้งทิ้งแร่เหล็กบ้านเราก็มีเป็นโกดังเลยนะ ทิ้งไปละกันนะครับ โอเค เราเดินเพลินไง ลืมดูแล้วว่าเราพลาดหัวใจหรือเปล่า สอลงไป แร่เขียวนิดนึงนิดนึง ได้อยู่ โอ้แร่เขียวค่อนข้างเยอะแฮะ เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันแร่อ๋อ แท้เลยเป็นแร่พวกระดับโคบอลต์นะครับไม่สนไม่สน มีหรือเปล่าหัวใจอันนี้ไม่เอานะครับไม่นับไม่นับอย่าอย่าเพิ่งพิมพ์แซวใจเย็นๆใจร่มๆช่วงนี้กำลังมึนนะครับกำลังมึนกำลังอึนกับยาแก้อักเสบโอ้โห มันไม่ได้กินแล้วง่วงนะครับมันกินแล้วเมาคือแบบว่ามัน โคงเคงโคงเคงงงเงงงอกแงกงอกแงกนี่ไม่รู้นะครับ อาการนี่ค่อนข้างมึน นิดนึงนิดนึง ไม่แปลกใจเลย โอ้ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอันนี้เอานิดนึง ไม่แปลกใจเลยนะครับที่ยาแก้อักเสบรุนแรงบางตัวกินแล้วห้ามขับรถเพราะมันค่อนข้างมึนอันตรายนะครับการตอบสนองไม่ดีเท่าที่ควรถ้ามีก้อนหินตกลงมาใส่หัวนี่หลบไม่ทันแน่นอนโอ้ใจเย็นพวกใจเย็นพวก มีหรือเปล่ามีหรือเปล่า ปั๊มให้ชัวร์ปั๊มให้ชัวร์ต่อมน้อยต่อมน้อย หัวใจไม่มีเลยนะครับอ่ะลบลบลบอยู่ข้างในเหรอจะเคียวสิโอ้โหคิดว่าจะหนีได้เหรอ เอบอลลูกตาเอาไปฟาร์มเงินเล่นแล้วกันนะครับเงินนิดหน่อยโอ้ teleport มั่วเอาปะล่ะเอาปะล่ะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนจบ part นี้นะครับก่อนจบ part นี้เดี๋ยวเรามากดเล่นสักอันนึงดีกว่าแล้วมาดูกันว่าเราจะ warp ไปที่ไหนกันอืม มันน่ามันน่ามันน่าโอ้โหปลาเยอะแยะเลยปั๊บ warp ชึบ เอ๊ยาหมดยาหมดลืมกดนี่ไงว่าทำไมมันมืดๆโอเค พับไปต่อ อ่าเริ่มหลุดระยะแล้วนะครับเริ่มหลุดระยะของ jungle แล้ว วับวับวับ อือหือ ไม่ค่อยมีอะไรสำคัญเท่าไหร่ โอเคเราจะไปด้านล่างแล้วก็วนไปด้านขวานะครับโอ้โหอยากไปตรงนี้มากกว่าไหมเนี่ยอ่ะได้อยู่ได้อยู่ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่ยังไปได้อยู่ ยังอยู่ในโซน jungle กันอยู่เลย โอ้โหเอาหน่อยปะล่ะเอาหน่อยปะล่ะ มันน่าโดนนะ เจอบอสแมง เจอบอสพึ่งแบบนี้นะครับมันน่าโดนโอ้โหแมงมุมก็มา what the หลอนแล้วเนี่ยอาการเริ่มออกนะครับพอเริ่มดึกอาการเริ่มออกยาเริ่มออกฤทธิ์รุนแรงเริ่มหมดแรงจะต้านทาน เฮ้ยเอาหน่อยละกันนะครับไหนๆก็มาแล้วขอหน่อยขอหน่อย มาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้าง อยู่ไหนเนี่ยมานี่มานี่มานี่มาเจอเทอร่าหน่อยเดี๋ยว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 ไปไปตรงนี้ตรงนี้อ่าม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 า ขอให้มันหยุดนิ่งได้ไหมอยากจะแบบว่ารัวๆสับรัวสับรัว เฮ้ยมามามาโจมตีกันได้แล้วมามาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ใกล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 ้ ใกล้ใกล้ดิ ใกล้ใกล้เออนั่นแหละสับรัวสับรัวสับรัวรัวหน่อยรัวหน่อยโอ้โหดู ดี พี เอส ดู ดี พี เอส โอ้โหสุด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  <laughs> เรียบร้อยนะครับแหมนี่มันแกล้งบอสชัดๆโอ้โห เอ๊ะ อ้าว อ้าวปะโทเมื่อกี้เราน่าจะเก็บยา gravity ได้นะครับ กดกินยา buff auto มันก็เลยซัดยา gravity ไปด้วย อ่ะ มาตอบคำถามนิดนึงนะกันนะครับสำหรับคนที่กด auto ไม่เป็นให้กด control นะครับ ให้กด control มันก็จะมีสีเหลืองขึ้นมาแบบนี้ แบบนี้เลย นี่อย่างนี้นะครับ แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งเพื่อยกเลิก แต่มันแล้วแต่คนว่าปรับอะไรนะครับ เข้าไปดูที่ option ได้เลย option option นี่เลย control อ่าลองเซตดูนะครับ อยากได้ปุ่มอะไรก็จัดไปเนาะ แล้วก็ buff ด้วย ถ้าเป็นแบบ default ให้กดตัว B นะครับ มันจะ buff ยาทุกอย่างที่มีในช่องเลย ส่วนเลือดก็ เปลี่ยนนะครับ ต้องบอกเลยว่าเปลี่ยนจาก default หมดแล้วก็เลยจำไม่ค่อยได้นะครับว่า default มันเป็นอะไรเนาะอ่าอ๋อ นี่เลยรถรางรถรางรถรางที่เรา craft มานะครับ ยังไม่ได้ใช้นี่ไง หน้าตาเป็นแบบนี้ พอหันหน้าใส่พวก monster มันจะยิงให้กับเรานะครับ ยิงสิพวก ยิงสิ โอ้เน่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  ยิงนิดหน่อยนะครับ นิดหน่อยนิดหน่อยไม่โอ้ไม่เอาไม่เอาไม่เอาราวาไม่เอาราวาไม่ work ราวานี่ไม่ work นะบอกเลย โอเค ไปกันต่อนิดนึงละกันนะครับแถวนี้มีอะไรอีกไหม ไม่ค่อยมีแววมีอะไรเลยฮะ หัวจงหัวใจที่บอกว่าจะเอาห้าดวงนี่เพิ่งได้มาสามดวงเองนะครับ ยังไม่ได้เพิ่มเติมแต่อย่างไร เรายังคงไปต่อ อันนี้ โอ้ยธนูไม่เอาไม่สน ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับเรา เอานี่ไปอีกอันหนึ่งไหม อ่าโอ้ด้านล่างมีนี่เลยรูปปั้นรูปปั้นรูปปั้นมีหลายๆอันที่ใช้ได้นะครับ ยูนิคอร์นนี่เอาไปก่อนละกัน น่าจะใช้ไม่ได้ไม่ได้นะ ถ้าจำไม่ผิด ในเวอร์ชั่นใหม่มันมีของใหม่มานะครับ ก็เลย ไม่แน่ใจว่ามีอะไรเพิ่มมาบ้าง คือเยอะแรงเลยนะครับ รูปปั้นนี่เยอะเลย ต้องบอกเลยว่าเยอะสุดๆ ไปไปขึ้นขึ้นขึ้นโอโอติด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  หัวใจธรรมดา โอเค นิดหนึ่ง แถวนี้ไม่มีแล้วนะครับ โอเค ถ้างั้นก็ยา buff กำลังจะหมดพอดี เดี๋ยวเรากด teleport เล่นสักครั้งหนึ่งแล้วกัน โผล่ได้เอ่ย โอ้โห กลับมาโผล่ด้านซ้ายสุด โอ้โห พายุก็มา พายุทะเลทรายก็มา โอ้โห ใจเย็นพวก ใจเย็นพวก พวกนี้นี่จะบวกให้ได้ จะบวกให้ได้เลยนะ สรามก็ดับจากท้องฟ้านะครับ เราได้เอาเปลือกหอยมาไหม แป๊บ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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลงไปใต้ทะเลนิดนึงแล้วกันนะครับ ไหนๆก็มาสักขนาดนี้แล้ว เฮ้ย มาดูกันว่าใต้ท้องทะเลจะมีอะไรรอเราอยู่ มันต้องมีของรอเราอยู่บ้างแหละนะ โอ้โอ้กดผิดกดผิดกดผิด เปลือกหอย เปลือกหอย อ้าว นั่นไง อยู่บ้าน ไม่ได้เอามานะครับ อืม ไม่ได้เอามาก็อ่ะไม่เป็นไร เราลงไปแบบมึนๆนี่แหละ ไม่มีอะไรมากวนใจเราได้อยู่แล้วนะครับ เราช่างเหนียวหนึบ เหนียวหนึบอึดถึกบึกบึน ลงไปลงไปลงไป วับด้วยความเร็ว มีกล่องไหมมีกล่องไหมขอยาหน่อย ขอยาหน่อย อย่าคิดพวก มี Terra Blade อย่ามาซ่า อย่ามาซ่ากับพี่ แต่มันไม่มีกล่องไง มันไม่มีกล่อง โอ้โห what the กลับเลย โอเคครับ ถ้างั้นวันนี้เอาไว้ที่นี่ก่อนนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่รับชม สำหรับใครที่ชอบก็รบกวนฝากกดไลค์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ